โอ้ มาแล้ว ไอ้ตูดโล้น <laughs> อะไรนะ สาวกระโปรงเหียนมาแล้วครับ <laughs> วันนี้เปิดตูดวิ่งครับ โอ้ เปิดตูดวิ่งเลยครับ เออชนว่าชนแต่เหลือ <laughs> โอ้ นี่ <laughs> ตูดโล้นนะวันนี้ เนี่ยถ้าใส่แบบผมอ่ะมันไม่ถึงหรอกนะ ต่อให้ ยังไงมันก็ไม่ถึงใส่บางฝุ่นแบบเนี้ยดีมากเลยครับแนะนำแนะนำ ไป เดี๋ยวเราจะพา ไปดูบ่อกันหน่อย ถึงไหนแล้ว โอ้แอร์เย็นเหลือเกิน เพิ่มอุณหภูมิหน่อย ไป ถึงเช้าล้างหน้าแปรงฟันทำงานกันต่อ รู้สึกว่าวันนี้จะมีแววน่าจะได้เยอะนะครับ ทำงานแปดโมง <laughs> เช้ามาก น่าจะได้เยอะเลยวันนี้ เอาเอาไม้ไปแคะบุ้งกีหรือเปล่าไมโคร เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูบ่อกันนะครับ ทางขึ้นน่าจะลั่นเลยนะครับนี่ ไม่ลั่นให้รู้ไป <laughs> เอาไมโครไปไหน ทำอะไร ทำอะไร ร้อนมากเลยครับวันนี้ อ่า ทำไมคันนี้มันน่ารักจังเลยเปิดตูดวิ่งซะด้วย ดูทางขึ้นบ่อครับ สุดจัดประหลัดบอก ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะเนี่ย ส่งมาจากนู่น วบ น่าจะได้นะครับดูแววแล้ว ไอโคน่าจะเอาไม้ไปแคะปุ้งกีครับ โอ้นิ่มมาก เดินนี่โอ้โหดูครับ ชันมากนะ <coughs> น่าจะรอดอยู่ อันนี้พ่อทำไว้นะครับ รถดั้มซิ่งดินด่วน วางยาไว้ จะ <laughs> รอดหรือเปล่า เฮ้ย เสียบอยน่าจะเที่ยวแรกนะงานนี้ ลงไปกลับข้างล่างได้เลยนะนี่ ไปแล้วเสียบอย เดี๋ยวจะเอาเข้าอีสานใต้น้ำแต่งวันนี้ครับ ตอนเย็นนะ เอาไปเสริมหล่อใหม่หน่อย ไป น่าจะเก็บพวกกระบอกดงกระบอกดำอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> ได้เวลาบิวแล้วครับคันนี้ น่าจะใส่กระเช้าด้วยนะ แต่ผมว่านี่ใส่กระเช้าแล้วก็เปลี่ยนหมวกแล้วก็ เออใส่กันชนใหม่อะหล่อเลย เปลี่ยนหมวกให้เป็นแบบผมนะครับ แล้วก็ใส่บังฝุ่นใหม่หน้ากลางหลัง เจ๋วเลย รอด รอด ถ้าได้ฝาครอบฮีโน่ด้วยเจ๋วเลย โอ้
เดี๋ยวมาดูไอ้รถสร้างก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเสาโคเก็บก่อน
นี่มาแล้ว เด็กก้า เดี๋ยวมาดูเสียบอย จะรอดหรือว่าจะร่วงงานนี้ ทางโหดจัดครับ วิ่งวันสุดท้ายแล้วน้องมะนาววันนี้ ได้เข้าไปบิ้วใหม่ครับทำใหม่ แต่ผมว่าเปลี่ยนฝาข้างอ่ะเจ๋วเลยใส่ฝาข้างเออเป็นแบบผมนะ โอ้ทำไมวันนี้ตักเต็มชาร์จอะ เนี่ยใส่ฝาข้างแบบนี้ครับ มันจะสวยเลยนะมันจะแบบ ดูแบบเป็นรถรุ่นใหม่อะรถใหม่อะ ถ้าฝาข้างแบบนี้มันดูเก่าแล้วไง แล้วก็ทำฝาท้ายใหม่ฝาท้ายปิด แปะเลดโล่หล่อเลยครับ น้องมะนาวเวอร์ชั่นสอง <laughs> ขึ้นไหวหรือเปล่าเสียบอย โอ้เต็มแล้วไป โอ้ทางยังแน่นเนาะ ทางยังแน่นเลยครับ ทางยังแน่นเลย เสียบอย โอ้ ลั่นเลยครับ ไป นี่ก็น่าจะ น่าจะวันนี้สระนี้น่าจะวันสุดท้ายนะครับ สระนี้เนี่ยน่าจะวันสุดท้าย เรามาจบคลิปกับเอ่อเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปขับรถก่อนครับนี่เอารถลงไปใส่ดินครับ โอเคครับบ๊ายบายครับไปเรา